ก็สวัสดีนะครับสำหรับเช้าวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคมนะครับ วันนี้กลับมาดู Time Frame ของทองคำที่ 4 ชั่วโมงกันก่อนเลยนะครับสำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับผมก็จะเห็นว่าแนวโน้มกราฟปัจจุบันจะเป็น sideway ลงนะครับ ก็จะมีช่วง CHoCH มาตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ 13-21 แล้วครับ แล้วก็จะมี bias 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีการเด้งขายกว่า จนกว่าจะ 3338 นะครับผม ตรงที่เป็น bias 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ในโซนของ supply นะครับ supply โซนขายก็จะเป็นในส่วนของ 3338 ถึง 3345 นะครับ จะเป็น swing high ครับ ส่วน 3325 ถึง 3328 จะเป็น เป็นโซนด้านล่างนะครับ โซนด้านบนที่เป็นโซนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของโซนรับนะครับที่เป็น demand นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ 3305 ถึง 3302 นะครับ ก็จะมีในส่วนอีกสล็อตหนึ่งก็จะเป็น 33ไม่ใช่ 33288 กับ 3275 นะครับ ซึ่งเป็น block demand เดิมนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ1ชั่วโมงกันบ้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ตัวยกสั้นๆนะครับ ที่จะเป็นอยู่ด้านอยู่เหนือของ WMA 55 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 3299 นะครับ หลังจากดีดกลับมาจาก 3290 นะครับ อันนี้คือ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ตัว 1 ชั่วโมงเนี่ยก็จะมี ซื้อขายซื้อต่ำนะครับ ขายสูงนะครับ อยู่ในกรอบประมาณ 3,300 นะครับ ถึง 3,330 โซนขายหรือว่าเป็น supply ของตัว time frame 1 ชั่วโมงนะครับ จะอยู่ที่ 3325 ถึง 3328 นะครับ สำหรับโซน demand นะครับสำหรับโซน demand ก็จะอยู่ในส่วนของ 33111 นะครับ ถึง 3305 นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอยู่ในส่วนของ 3299 นะครับ ถ้าเกิดลงไปถึงนะครับ คราวนี้ในส่วนของ กลยุทธ์ในขาเข้าและออกนะครับ ฝั่ง buy เนี่ย <coughs> ฝั่ง buy ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3305 ถึง 332 3302 ครับ 3302รอกราฟกับตัวที่เป็น H1 นะครับ แล้วก็ปิดตัวประมาณเหนือ 3310 แล้วค่อยเข้าตามนะครับ ถ้าเกิดเข้า ขา buy นะครับ เป้าอยู่ที่ target อยู่ประมาณ 3325 ถึง 3338 นะครับ target 1 ก็ 3325 target 2 ก็ 3338 นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น SL ก็อาจจะหลุดโซนก็ตั้งไว้ที่ประมาณ 3295 แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็ อันที่2นะครับที่จะลึกกว่าหน่อยในส่วนของ H4 นะครับก็ อาจจะลงไปถึง ฝั่ง buy ก็จะเป็น 3288 ถึง 3275 นะครับเป็น demand ใหญ่ 4 ชั่วโมงนะครับเหมาะสำหรับคนที่รอเก็บย่อลึกนะครับโซนนี้ก็จะตรงกับ Equal Low นะครับผม เป็น Equal Low เก่านะครับแล้วก็ Target ก็จะประมาณอยู่ที่ 3320 ขึ้นนะครับ SL ประมาณ 3260 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่ง sell กันบ้างนะครับสำหรับใครที่เล่นฝั่ง sell เนี่ย ประมาณ 3338 นะครับถึง 3345 นะครับ ก็จะเห็นมี pin bar แล้วก็ bear engulf นะครับประมาณ H1 ที่ค่อยๆเปิด short นะครับ ก็ TP อยู่ที่ประมาณ 3320 นะครับ TP แรกสำหรับ TP 2 ประมาณ 3300 เลยครับก็ 3,300 นะครับแล้วก็ SL ประมาณ 3355 นะครับอันนี้ฝั่ง sell นะครับก็เข้าอยู่ที่ประมาณ 3338 ถึง 3345 นะครับลองดูครับ อีกตัวหนึ่งที่ เป็นอีกหนึ่ง target ครับก็คือ 3325 ถึง 3328 นะครับ 3325 ถึง 3328 ก็จะเป็นระยะสั้นนะครับสำหรับทำ scalp ก็เมื่อราคาวิ่งมาชนโซนนะครับก็จะต้องรอดูนะครับแล้วก็ target อยู่ที่ประมาณ 3310 ถึง 3305 นะครับ 3310 ถึง 3305 SL ประมาณ 3335 ครับ SL 3335 ครับก็อาจจะต้อง ดูอัตราส่วนดีๆนะครับอย่าลืม MM และก็ RR กันด้วยนะครับอาจจะตั้ง1ต่อ5 1ต่อ8หรือว่าแบ่ง 50-50 ต่อไม้หรือว่าเลื่อน SL เพื่อป้องกันกำไรก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละบุคคลนะครับ แล้วก็พูดถึงข่าวกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็มีเหตุการณ์ jobless claim นะครับพุ่งประมาณ 240K นะครับสูงกว่าคาดนะครับสัญญาการ จ้างแรงงานเริ่มแผ่วลงนะครับก็กดดันตัว USD สั้นนะครับให้ทอง rebound ขึ้นมาเล็กๆนะครับแล้วก็เมื่อวานอีกนะครับสำหรับ Fed Minutes นะครับก็เดือนพฤษภาคมยังเผยกังวลเรื่องเงินเฟ้อดื้อนะครับแล้วก็บวกกับแรงงานอ่อนแรงนะครับทองก็จะย่อลงลบ 0.4 นะครับเพราะว่าเฟดไม่พร้อมจะลดดอกนะครับแล้วก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับ การค้าที่ทรัมป์นะครับ มีการศาลการค้าคว่ำบาตรทรัมป์นะครับก็อาจจะต้องรอดูว่าทองทำให้ดอลลาร์แข็ง rebound ขึ้นมานะครับก็กระทบกับทองเหมือนกันนะครับเพราะว่าทองก็เป็นอย่างที่ทราบกันเป็น safe haven นะครับ ขายจะหลุดประมาณ 3280 นะครับกับดิดกลับนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีข่าวแรงอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นในส่วนของCore PCE นะครับ แล้วก็ตัว Personal Income อะไรเงี้ยครับก็จะต้องดูตามคาดไหมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งคาดการณ์นะครับว่าจะบวกเป็น 0.1% นะครับจะหรือว่าประมาณ 0.0% อะไรเงี้ยครับก็ต้องรอดูนะครับตัวชี้วัด ของเฟดก็จะต้อง ออกมาร้อนแรงหรือเปล่าถ้าเกิดมากกว่าอะไรเงี้ยครับทองอาจจะหลุดได้นะครับต้องรอดูครับ ซึ่งก็จะมีข่าวอื่นๆนะครับอย่างเช่น วันนี้เฟดก็จะกล่าวสุนทรพจน์นะครับซึ่งอาจจะส่งผลให้หนุนทองก็ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีCFTC Commitment นะครับ of Trader นะครับดูว่า Net Long Short กองทุนเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับสรุปสั้นๆนะครับสำหรับข่าวที่น่าจับตานะครับวันนี้ก็จะมีข่าวเรื่อง PEC แหละแล้วก็เรื่องเงินเฟ้อเป็นหลักเลยตัวเลข แรงงานจะแย่รายได้ลดลงเมื่อถ้าเกิดตัวเลขพวกนี้แย่ๆนะครับทองก็จะอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับก็อาจจะดิดกลับขึ้นไปได้ครับต้องรอดูนะครับ ในมุม 24 ชั่วโมงจากนี้นะครับข้างหน้านะครับก็ ผมมองว่ามันจะอยู่ในกรอบที่ประมาณ332 3302นะครับถึง3338นะครับต้องรอเบรกช่วงเทรนก่อนนะครับก็ต้องรอดูครับว่าจะอยู่ในเทรนนี้หรือเปล่านะฮะก็ผมก็ประมาณคร่าวๆครับปฏิกิริยาหลังจากที่มีข่าวช่วงเย็นด้วยครับก็ช่วงเย็นที่จะมีข่าวก็ ประมาณทุ่มครึ่งครับต้องรอดูครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ อย่าลืมดู SL กันดีๆนะครับแล้วก็คุม RR กันด้วยนะครับ จากการวิเคราะห์นะครับก็สรุปสั้นๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาฟังนะครับเลื่อนกลับมาถึงตรงนี้นะครับผมก็มองว่า ราคาจะเล่นอยู่ในกรอบ 3302 ถึง 3338 นะครับก็ต้องรอดูข่าว PE ช่วงทุ่มครึ่งนะครับ ว่า Core PCE จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็สำหรับแนวที่จะใครจะเล่นฝั่งซื้อนะครับก็จะเป็น 3305 ถึง 3328 นะครับสำหรับฝั่งเซลล์ก็จะเป็น 3328 ถึง 3338 นะครับผม ตัวเลข PE แหละ PCE วันนี้ก็คือหัวใจสำคัญแหละถ้าเย็นก็รอ ทองก็ไปต่อนะครับถ้าเย็นนะครับถ้าร้อนนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะลดต่ำกว่า 3300 นะครับยังไงก็ ขอให้ตักตวงทองกันอย่างปลอดภัยครับ สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ